สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมเนาะ นี่ครับ อากาศร้อนเกินนะครับวันนี้สิบสามสงกรานต์นะครับ เอาน้ำแข็งให้หมูอ้วนนะครับเอาผ้าเอาน้ำเย็นจุดเจ็ดนะครับผมเนาะ ก็ นี่
ไปดูพี่อุ๋งอิ๋งที่โตปีที่จะเป็นนางเอกแล้วตอนนั้นน่ะถ้าโตไป
นี่ครับ ดีขึ้นเนี่ยเดี๋ยวสักพักก็จะพาเข้าไป อยู่กับพี่นิโอนะครับผม นี่ ไม่เอาลูกไม่เอาเนี่ยนี่ พี เอฟ ซี ก็มา <laughs> จากกรุงเทพก็มาบ้านน้อง
ดีดีบ่ได้
อุ๋งอิง นู่นครับดีดีอยู่หน้าบ้านครับผมพอดีเอาน้ำแข็งไปให้ครับตะกี้
มันเห็นไปซื้อเครื่องซักผ้า
หมาพวกนี้ไม่ค่อยดุใช่ไหมคะ
ไม่ดูแล้วเขาไม่เคยเห็นเราไง
ไม่ครับผม
เรื่องค่ะ
เราเพิ่งจะมาเราไม่เคยเห็นไง
ใช่ครับผม
เขาไม่เคยเห็นโดโด้นี่ใจดีจะตายโดโดโด
โด
เครื่องสปายซื้อเครื่องซักฟอกมาให้
แต่ว่าใหม่ๆมันคุ้นก็ไม่กล้าเข้าเขากล้าเข้าแต่เขาไม่กัดหรอก
โดเขาเขารู้แล้วเป็น เอฟ ซี ค่ะ
ก็รู้แล้วครับ
อ๋อ โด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  ถามเวลาไปเวลาน้องอิงร้องเพลงเป็นร้องเพลงน้องนะโอ้ย โหจะกลัวขนาดนี้ ร้องเพลงนำ
อยู่ชลบุรี นะคะ มาจากมือกันเนี่ย
ก็ประมาณ สิบ สิบสิบสามสิบสี่สิบห้าเพราะว่าสิบห้าเพิ่งจะกลับ
ค่ะ
เพราะว่ากลับไปไปพักผ่อนมื้อนึงวันที่สิบหกไปพักผ่อนมื้อนึงสิบเจ็ดเฮ็ดงาน
ค่ะ
ถ้าแม่นกลับสิบหกยามบ่ทันรถมันติดขนาดนี้
แมนแมนแมนต้องเพื่อเพื่อ
ครับผม
ครับ
เวลาค่ะ
เพื่อเวลาไว้ เดี๋ยวไปพักผ่อนมื้อนึงวันที่สิบหก
เบิ่งอุ้งอิงประจำบ่คะเนาะ
แม่น
หูจักเบิด
ป้านางถามป้านางถาม
รู้จักอุ้งอิง
รู้จักพี่อุ้งอิงไหม
ดูตลอดแล้วลูก
เพิ่นมีตุ๊กตาตัว
บ่
ตุ๊กตาเพิ่นนอนกอดทุกมื้อนี่ตุ๊กตาชื่ออุ้งอิง แปลไปให้ป้านางดูหน่อยปะตุ๊กตาเราที่ชื่ออุ้งอิงอ่ะ
มัน
น่ารักไหม
มันตรงอ่ะคือ
ต้น
ก่อนที่จะรู้จักพี่อุ๋งเขาอะ
เพิ่นนอนกอดทุกมื้อไปเอาไม้ไปให้ป้านางดูปะตุ๊กตา
บ่
โอ้ย
ไอ้เพิ่นตั้งชื่อเพิ่นเองเด้เป็นน้อยๆเพิ่นน่ะ
บ่
เออแม่เพิ่นชื่อเป็นของขวัญวันเกิด
ตั้งชื่อว่าอุ้งอิง
อืม
เอออุ้งอิงเพิ่นนอนกอดทุกมื้ออุ้งอิง ต้องนอนกอดเพิ่นจึงสินอนหลับ
ค่ะ
ตุ๊กตาเพิ่นน่ะ
ค่ะ
เอามาให้ป้านางดูหน่อยลูกตุ๊กตามานะเอาไปใช้กับไปนำ
มีการ มีการบอกว่า ผมเชื่อว่า อนาคตพี่อุ๋งอิงจะต้องดังจะต้องอะไร ต้องอะไรมากมายแน่นอนน้องพูดขนาดนี้นะ
ครับ
จู่ๆมันก็เป็นความเป็นจริง
มักตุ๊กตาเนี่ยมักตุ๊กตาพี่อุ้งอิง
อ๋อ แล้วก็เป็นจริง
เนี่ยตุ๊กตามันชื่ออุ้งอิงเนี่ย
เออคือแบบตอนนั้นเนี่ยผมตั้งแบบไม่คิดอะไรเนี่ยแต่สุดท้ายมันก็บังเอิญไง
เออ
บัง ใช่ไงมันเป็นเพราะความบังเอิญอะครับ
จ้า
ไม่ไม่กอดจนเบิดเลย ตั้งชื่อว่าอุ้งหญิง เรียกลาม
อุ๋งอิง
ผม ผมเนี่ยไม่ได้ตั้งตามชื่อเอบุคคลเอดังนะแต่ว่าที่ผมตั้งเนี่ยมันเป็นเพราะความบังเอิญของผมเองครับเพราะว่าผมตั้งตั้งแต่ก่อนที่อุ๋งอิงจะดังอะไรก่อนแล้วครับ
อ๋อพี่แม่
ว้าว
ต้องเรียกพี่เพราะว่าเราเพิ่งจะอายุสิบสี่
ใช่ไงผมรู้อยู่เลยพี่
พี่หญิงสิบเจ็ดปีแล้ว เออเราเรียกพี่หญิง
จ้า
อืม
เป็นความบังเอิญพอดีชื่อตรงกัน
อืม
อ๋อ
มักตุ๊กตาเพิ่นมักตุ๊กตา
จ้า
ซื้อรถซื้อยังไงก็บ่เล่นแต่ว่ามีแต่ตุ๊กตาอยู่บ้าน
เนาะ
อืม
มักตุ๊กตา
กอดเอาไปไหนไปด้วยใช่ไหม
จะได้
อืม
เน่าหมดแล้วนี่
<laughs>
เน่ากว่าจนเน่า
เหมือนหมอนเน่าทุกคนต้องมีทุกคนต้องมีหมอนเน่า
มันเน่าอ่ะ ชื่อองค์หญิงต่างหาก
แล้วแบบนี้ตัวใหม่จะไม่เอานะ
ครับ
ต้องต้องเอาแต่ตัวเดิม
ใช่ใช่ ก็เหมือนกับเด็กติดไอ้พวกผ้าขนหนูเน่าๆอะไรเนี่ยครับ
ใช่ ใช่ครับผม
ค่ะคือกันคือกันค่ะ
เขาค่อยๆใช้นะเขาจะติดเขาจะเอาหรือว่าจะ
จ้า
จะบ่นี่พี่
เป็นความบังเอิญลูก
อืม
เป็นไงพี่หญิงเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ใช่พี่
น้องถ่ายรูป
อิง
ดูดู
น้องมาน้อง
สาเหตุที่รู้จักก็เพราะพ่อนั่นแหละเพราะว่าพ่อผมไม่ค่อยบุแบบดูหมอลำไง ส่วนใหญ่จะเล่นแต่เกมไงครับ
เพื่อพี่หญิงเป็นยังไงสวยไหม
พี่อุ๋งอิงอ่ะ ผมไม่ได้ดูจากความสวยนะผมดูจากนิสัยมากกว่าครับ
เราต้อง ใช่ไหมลูก
โอ
ชอบชอบตรง้นิสัยครับ
พี่หญิงเป็นคนยังไง
ขนลุกขนลุก
เป็นคนที่แบบนิสัยแบบซื่อซื่อสัตย์มากแล้วก็ กตัญญูมากเลยครับน่าจะมาเป็นแบบอย่างครับต่อ เด็กๆในอนาคตนะครับ
พูดได้ดีมากเนี่ย ป้านางขนลุกแล้วนะน้อง
อืม น่ารักน่ารักความคิดของเด็ก
เด็กเด็กหน่อยว่าวได้ขนาดนี้เนาะ
บ่ต้องปรุงแต่ง
เนาะ
บ่ต้องสอนเขาบอกของเขาเอง
ใช่ครับผม
อืม
เด็กพูดออกมาได้ขนาดนี้
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปหน้าห้อง
ถ่ายรูปหน้า
ไหม
มาบ้านมาบ้าน
ห้องพี่
มาแล้ว
หญิงถ่ายรูปด้วยสิ
มาแล้วก็ถ่ายรูปเลย
เนาะ
เนาะ
เดี๋ยวเคลียร์เดี๋ยวเคลียร์พัดลมอะไรออกให้เนาะเออ
ผม ผมให้เป็นแบบเป็นดาราดังที่สุดเลยนะในประเทศไทยอ่ะ
นี่
นี
ดังออก่ช่องสามช่องเจ็ดช่องอม้รินทร์ออกช่องอะไรให้หมดเลยอะครับ
โอ
พี่หญิงก็ออกทุกช่องเลยลูก
ครับ
อ๋อ
<laughs> ออกแล้ว
<laughs> พ่อดูทุกวันทุกวัน
อืม
เราเราไม่ค่อยได้ดู
ก็ออกไปอีกเนาะ
อืม
ออกให้ทุกวันเนาะ
ออกทุกวัน
เพราะว่าดาราไทยบางคนอ่ะมันดังระดับโลกแล้วไงดังยันต่างชาติแล้วไง
<laughs> ใช่
อืม
ให้พี่อุ๋งอิงโกอินเตอร์ด้วยไหม
เพลงพี่องอิงนี่เขาไปต่างชาติเขาไป cover ไปเล่นกันโอ้ย ตอนนั้นน่ะดังมากเลย
เนาะ
เพลงพี่องอิงอ่ะ
ต่างชาติ
ฝรั่งเอามาร้องเราไปเปิดดูเรา
ฝรั่งเอาไปลอง
<laughs>
อ่า
เพราะว่าอย่าเข้าใจผิดเรื่องอายุด้วยครับเพราะว่าพี่อุ๋งอิงเขาโตกว่าผมอีกอย่าอย่าดูความอย่าเข้าใจผิดเรื่องความสูงครับ
จ้า จ้าจ้า
เพราะว่าถ้าแบบผมโตแบบอายุยี่สิบครบแล้วไงมันจะดูแบบอายุยากไงเพราะว่าความสูงอ่ะ มันดูยากครับ
จ้า
เดี๋ยวเขาจะหาว่าผมอายุมากกว่าพี่อุ๋งอิงอีกครับ เดี๋ยวโตเป็นผู้ใหญ่นะอายุยี่สิบนะ
ไม่หรอก
อาจจะสูงกว่าพี่อุ๋งอิงอีกก็ได้อะครับอาจจะสูงกว่าพี่อุ๋งอิง
น้องยังหน้าอ่อนอยู่
อืมแต่ว่าถ้าโตไปเนี่ยหน้ามันก็จะคงแบบผู้ใหญ่แล้วครับคือไม่สามารถแก้ไขอะไรได้แล้วไงจะไม่อ่อน หวังว่าจะแบบ
<laughs>
อุ้ยจะหล่อ
ว่าจะไม่เข้าใจผิดกันครับ
จ้า
ครับผม <laughs> น่ารักก่อนพี่
เด็กเด็กรุ่นใหม่ตัวสูง
ครับ
รุ่นใหม่เด็กเนี้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวมาสอนภาษาอังกฤษให้พี่อุ้งหญิง เก่งเก่งยังไงครับเนี่ย
ต้องเก่งภาษา บอก
ไอ คะแนนเต็มร้อยแต่เก้าสิบแปด
คุณนะ
บอกเขาเขาคุยเขาคุยกับหมู่ฝรั่งตลอด
ลองคุยภาษาอังกฤษ
พี่หญิงเขาก็เขากำลังอันนี้เดี๋ยวมาสอนภาษาอังกฤษให้พี่อุ้งหญิง
เพราะว่าผมเพราะว่าผมก็อยากจะช่วยส่งเสริมให้พี่อุ๋งอิงเนี่ยดังระดับโลกครับอยากให้เขาเนี่ย
เพราะว่า
เขาเรียนที่ไหนครับผม
ไปต่างประเทศได้ครับ
ถ้าไปต่างประเทศก็สามารถคุยกับฝรั่ง
จะได้
อ่
ได้เลย
ใช่จะสามารถพูดกับฝรั่งได้ครับ
า เรียนอยู่โรงเรียนไหนครับพี่อัสสัมชัญ
แต่ก่อนเรียนอยู่ศรีชีวิต
อ่า
แต่ตอนนี้ เอ่อการเงินพ่อไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยย้ายมาอยู่ศรีราชา
อ๋อ
มหนึ่งเข้าศรีราชาแต่ว่า เรียนอนุบาลเรียนอนุบาลจนถึงปหกเรียนอยู่โรงเรียนศรีชีวิตศรีราชา
ศรีสุวิทย์ศรีราชาครับ
ศรีชีวิตบางละมุง
บางละมุงครับ
ครับผม
โอ้คะแนนเต็มร้อยได้เก้าสิบแปด
ใช่ครับมีอันนี้เดี๋ยวนะปะนาง
เชื่อเชื่อไม่เป็นไรเชื่อแล้ว
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวจะว่า
โอ้เชื่อแล้วค่ะเชื่อแล้ว
เดี๋ยวจะว่าพ่อขี้โม้จังเลย
เชื่ออยู่
ไปมีไอ้มีไอ้นี่ไอ้เบิงเขาได้เกรดเกรดสี่เต็มทุกวิชานะ
หึ
มีวิชาเดียวที่ได้สามวิชาการเขียน
เป็นเฝ้าหันหึ
ผมก็ตกใจ
ไม่พ่อพูดถึงว่า มีวิชาเดียวที่เราได้สามนอกนั้นสี่เต็มหมดเลย
อืม
โอ้แค่นี้ก็สุดยอดแล้วค่ะ เยี่ยมยอดแล้ว พร้อมจะสอน
ผมก็อยากให้แบบ ซึ่งตอนนี้ในสิ่งที่ในตระกูลของผมเนี่ยน่าจับตามองคือมีอีกสองคนที่แบบเก่งด้วยกันมีน้องเพลงกับพี่อีกคนนึงอ่ะห่างแค่หนึ่งปีเองคือพี่คิวครับ
จ้า
ที่เก่งอังกฤษด้วยกันครับ แต่ว่าผมก็อยากจะแนะนำให้รู้จักพี่อุ๋งอิงครับ
ค่ะ
เพื่อเขาจะได้สอนอังกฤษให้ด้วยกันครับ
ช่วยกันสอนอังกฤษ
อืม
พี่ยังมี
ให้พี่
มาสอนพี่อุ๋งอิงเนาะ
เวลาแล้วพวกนี้ ตอนนี้พี่ต้องไปออกงานทุกวันเลยมีเวลาเลย ตอนเนี้ย พี่ทำงานหนักมากตอนเนี้ย เราต้องดูพี่เป็นตัวอย่างใช่ไหม บ้านที่สร้างไปถึงปีอ่ะ ราคาสามล้านสี่ล้านไม่ใช่ถูกๆนั่น
แล้วก็รถตู้
เออ รถตู้อีก เราต้องดูพี่หญิงตัวอย่างเข้าใจไหม
แล้วก็ซื้อบ้านซื้อที่ซื้อทาง
ผมก็อยากจะแบบอย่างพี่อุ๋งอิง
นะ แบบอย่างของพี่หญิงก็คือเป็นเด็กดี
กตัญญู
กตัญญูต่อพ่อแม่
ใช่
กตัญญูต่อครอบครัว
ใช่ครับ
ยอดเยี่ยมเลย
อืม
เหมือนกับที่เราพูดนั่นแหละ
เป็น เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับเด็กไทยครับ
เออเป็นตัวเป็นตัวอย่างให้
อ่า
อืมชอบจังอ่ะเขาพูดเด็กน้อยพูดไม่มี
เด็กๆด้วย
แต่งแต่งเติมบริสุทธิ์ ความคิดเด็ก
นี่เดินทางมาเส้นเส้นไหนกันครับผมสามศูนย์สี่เหรอ
มาเส้นเอ่อเขาปาก
เขาปาก
ขึ้นเขาปากมาโอ้ติดมากเลย
กบินกบินเขาปากกันเนาะ
ผมบอกมาตั้งแต่ตั้งแต่สองทุ่มมาถึง
อ๋อ
เหมือนมานี่ก็มานี่เลยไม่เข้ายังไม่เข้าบ้าน
อื
<laughs> บอกว่า
ม
บอกว่าเดี๋ยวมันจะไม่มีเวลามาเพราะว่าต้องมาทำบุญกระดูก
ค่ะ
พ่อแม่ไง
อืม
ก็เลยบอก ตอนนี้เขาบอกว่าข้อขับรถไปทั้งคืนเหนื่อยกลับไปนอนก่อนก็ได้บอกไม่ได้ต้องมาวันนี้ยังไงก็ต้องมา
มาที่นี่ก่อน
เดี๋ยวมันจะมีโอกาสโอกาสมามันมันยากไง
จ้ะ
เรามีโอกาสมาต้องมาเลย
เขาเรียกจริงๆนี่คือเรียกอะไรพี่ชักกระดูกหรือว่าซักกระดูก
ฮะ
ทำทำทำบุญกระดูกนะครับผมที่ที่เขาเรียกกันผมเห็นทางนี้เขาเรียกว่าอะไรเนาะ
อ๋อเฮ็ดเฮ็ดบุญกระดูกนะคะเฮ็ดบุญกระดูกผู้เฒ่าเพิ่น ชักบ่หรือหยัง
เออ จักผมกูรู้กัน
<laughs>
เพื่อเพื่อเชื่อนี่ยัง
ไม่เมื่อวานผมไปที่วัดเนี่ย
หรือว่าไปนั่งกับไปเฮ็ด
ครับครับ ให้พาเพิ่นมาสวดมันยังไห้นะ
ครับ
แม่น
ครับมาสวดกระดูก
ครับผม ชักหรือว่าซักกระดูก
ผมก็ ก็เรียกไง รู้แต่ว่าทำบุญกระดูก
<laughs> ครับ
วันนี้อุตส่าห์มาที่นี่ก่อนเลย
ก็เหมือนเรา เอากระดูกมา
มาทำบุญ
ทำบุญแล้วก็
วันสงกรานต์วันดีๆ
อ่าอาบน้ำเหมือนกับเราอาบน้ำผู้เฒ่าผู้แก่ที่ว่าเขามีชีวิตอยู่นะประมาณนั้นนะครับผม
อ่าใช่ครับใช่อ่าใช่ใช่ เออประมาณนั้นนะครับประมาณนั้น
ครับ
ประมาณนั้น
อืม
ถ้าถ้าพี่อุ๋งอิงไปเล่นแถวชลบุรีก็ให้พ่อพาน้องไปดูสิลูก
ใช
จะได้เจอ
่
ไปไปอยู่แต่ว่าเขาไปหลังเวทีเพิ่นบ่มักเสียงดัง
อ๋อ
อ๋อโอ้หลังเวที
เสียงพอเสียงดังปุ๊บดิชวนพ่อกลับเลยไม่เอา
ใช่ อืมใช่ครับผม
แต่ว่าพาไป แต่ว่ายังไม่ไม่เคยเจอพี่หญิงแต่จังแต่พ่อเจอหลายรอบแล้ว
ค่ะ
พอถ้าไปแดงแถวชลบุรีแถวระยองเงี้ย
อืม ครับ
แถวพัทยาเงี้ยไป
ค่ะ
ไปให้ให้กำลังใจลูกหน้าเวที
แล้ว
ครับผม
แล้วพี่อุ๋งอิงเนี่ยเขาเข้ามาสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนไหนครับ
อ่า
ขอโทนแจ้งน้องไป
<laughs> นั่น เออเจ๊
อ่า
เออเขารู้ไหม
มกรามกราวันที่เท่าไหร่
ประมาณปีกว่า
สิบสามหรือสิบอะไรผมก็จำไม่ได้
สิบสี่มกรา
เออสิบสามหรือสิบสี่มกรา
ปีกว่าๆเอง
ปีกว่าเองลูก
เพิ่งจะปีกว่าๆเพิ่งปีกว่าๆแล้ววันนั้นพี่หญิงก็เอา ก็มาไอ้ทำบุญอะไรที่วัดหนองคูด้วย
วันนั้นสิบสองครับผม
อ่าที่วันนั้นน่ะ
ปีกว่าเองรวดเร็วมาก
อืม
ผมอยากเนี่ยอยากให้พี่อุ๋งอิงเนี่ยมีอายุขัยที่ยืนยาว
จ้า
เพราะว่าช่วงนี้ผมก็เสียใจที่แบบไม่ใช่แค่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างเดียวมันยังมีวงอื่นแต่ว่าวงอื่นเนี่ย มันก็เคยมีแบบอุบัติเหตุไง
จ้า
อืม
จากส่วนใหญ่จะมาจากทางรถผมอยากให้พี่อุ๋งอิงเนี่ยมีอายุขัยยืนยาวครับ
ขอให้พี่ปลอดภัยเนาะในการเดิน
ใช่ขอให้พี่
อืม
ทาง
ปลอดภัยครับ
อืมน่ารักมากๆเลย
เพราะเพราะว่าอนาคตเนี่ยต้องไปไกลอีกครับ
อืมฮึ
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของอายุของคนเลยครับ
จ้า
ครับผม
คิดดี
ความคิดเด็ก
เป็นใจ
น่ารักครับความคิดน่ารักมาก
ยอดเยี่ยมเลยน้องพล
ขอให้พี่อุ๋งอิงเนี่ยมีอนาอนาคตที่ดี ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆแบบนั้นน่ะ
แสดงว่าอยู่บ้านเขากล้าแสดงออกกล้าพูดกล้าอะไรอืม
แสดงออกครับไป เขา เขาจะเป็นเด็กที่กล้าแสดงออกที่ห้องเรียนก็จะ
อืม
กับครูกับอะไรเขาไม่กลัวเลย
กิจกรรมอะไรคือ
คือเขาจะสงสัยแล้วก็จะถาม
อ่า
ถาม เขาจะเป็นคนที่สงสัยก็จะสงสัยอะไรก็จะถามถามถามตลอด
อืมครับ
เป็นเด็กที่สงสัย
เด็กที่ที่สงสัยจะฉลาด
<laughs> ดีแล้วครับผม สิ่งไหนไม่รู้เราถามเนาะ
ครับ ก็จะถามถามตลอดเลย
<laughs> ครับ
มีอะไรก็ถามสงสัยอะไรก็ถาม
นั่งรถ นั่งรถเมื่อยๆมาตลอดทางรถก็ติดยังยังมาเลือกที่สิมาบ้าน น้องก่อนที่เข้าไปบ้านเนาะ
ครับว่าท่านไหนนอน
สุดยอดเลยไม่นอน
เดินทางมากกันมานี่เลยเพราะว่า
ครับผม
ครับผมแบบตัดสินใจอย่างแล้วไปเลย
ค่ะ
ถ้าแม่นมันลังเลเดี๋ยวมันสิบ่ได้มาเ
อืม
ค่ะ
พราะว่าเวลาเฮามันหน่อยนะ เพราะว่ามื้ออื่นมันก็สิยากทั้งพุ่นก็
ค่ะ
วันที่สิบห้าก็หลานก็แต่งงานอีก
จ้ะ
มันก็สิบ่มีเวลามันมา
อืม ครับ
ก็มีเวลามามาเลยตัดสินใจเลยไม่ได้นอนบนทาง
<chuckles>
<laughs> มาก่อนเลย
เพราะว่า ป้านางครับอันที่จริงอ่ะผมอาจจะยังมีข้อผิดพลาดอยู่ตรงที่เรื่องการปรับอารมณ์ครับ
โอ้ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
อืม
ไม่เป็นไร
เพราะว่าตอนนี้ผมก็เริ่มพยายามแบบแก้ไขข้อผิดพลาดของตัวเองครับเพื่อให้ตัวเองดูดีขึ้นครับ
โอ้น่ารัก
<laughs> หูจักว่าเนี่ย
อืม <chuckles>
น้องดูดีแล้วลูก
นั่นแหละลูกอันไหนมันดีเราก็ทำอันไหนไม่ดีก็จะไป
ใช
น้อง่ดูดีแล้ว
ทำลูก ต้องเป็นเด็กดีของพ่อแม่
อ่าเห็นไหม
แค่นั้นพ่อก็ดีใจแล้วล่ะ
ใช่
เห็นไหมน้องน้องเป็นเด็กดี
อันไหนไม่ดีเราก็ว่าไม่มีเราก็มาปรับปรุงให้มันดีขึ้น
อืม
อารมณ์ถ้าอารมณ์อะไรเราอันนี้เราก็สามารถปรับปรุงในตัวเองได้
ค่อยๆปรับลูกค่อยๆปรับ
ค่อยๆปรับไป นี่ดูพี่อุ้งอิงเป็นตัวอย่าง ดูพี่อุ้งอิงเป็นตัวอย่าง
นี่ขนาดแบบไม่ได้พูดตามสคริปต์แล้วนะ
<laughs> น่ารัก
คือพูดออกมาจากใจจริงเลยอะจากจิตใต้สำนึกของผมจริงๆเลยครับ
<laughs> อ่า
น้องพูดได้ดีมาก
อืม
เนี่ยคลิปเนี้ยเนี่ย เอฟ ซี จะต้อง เข้ามาดูถล่มทลาย
อ่าครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผมเนาะ
เด็กน้อยบริสุทธิ์เยี่ยมไปน้องพล
เบมหน่อยครับ โลดหน่อยง่าย
น้องชอบสีนั้นเหรอลูก
เกิดวันอังคารครับ
เฮ้ย เดี๋ยวนะคะ
เอาตามวันเกิดเลยครับ
อืม
จ้าจ้า
โอ้ยสวยมากเลยลูก
สวยเนี่ย
ใส่เลยใส่เลยเนี่ยเดี๋ยวพ่อจะซื้อให้
รุ่นใหม่นะลูกรุ่นใหม่ล่าสุดเลย
อ่า มาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลย
ตัวนี้ตัวนี้เกรด หก เอ็กซ์ แอล ตัวนี้ต้องไซส์บ่าวอีสาน
เดี๋ยวพ่อพ่อถ้าพี่อุ้งอิงไปแสดงแถวชลบุรีเดี๋ยวพ่อจะพาไปหาพี่อุ้งอิงอยู่หลังเวที
เมื่อ ใส่ไปเลยใส่เสื้อตัวนี้ไปเลย
ใส่เลยแล้วก็ถ่ายรูปเนี่ย
โอ้ยใส่แบบโอ้โหสามชั้นแล้วนะกันหนาวแล้วก็มีเสื้ออีกหนึ่งชั้นน่ะ
ถอดก่อนไหม
ถอดตัวนี้ออกก่อน
ถอดบูทก่อน
ตลกเออตลกเออ
เอาผ้าปิดจมูกออกด้วย
รอแล้ว
ใส่เล่น เออในอ่าใส่เข้าไป
น้องรอแล้ว
ใส่แล้วก็ถ่ายรูปเนี่ย
เมื่อวานส่งไป กี่ร้อยตัว สี่ห้าร้อยตัวหกร้อยตัวนะคะ เมื่อวานส่ง
แม่จะเอาเปล่า
แม่ชอบไหมคุณแม่ชอบไหมลูก
อันนั้นใน
นี่รอเลย
ลุย
ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ย ผมคาดหวังว่าพี่อุ๋งอิงน่าจะช่วยเด็กไทยด้วยครับ
อือฮึ
เด็กไทยทั้งโลกเยาวชนทั้งโลกครับ
ตอน ตอนนี้คนก็ พี่หมีเป็นไอดอลของเด็กๆเยอะๆเลยตอนนี้
อืมถ้า เพราะว่าผมผมชัวร์แน่นอนอนาคตเนี่ยต้องต้องคล้ายกับ
ไง รอ
กับพรทิพย์นาคคีรกนกแน่นอนครับ
ปั๊บ
โน
รู้จักพอทิปอีก
ป้อนทีมเลยมัน
สุดยอดเลย
ใช่พรทิพย์อ่ะเขาเป็นนางงามที่แบบ
แต่พี่
ช่วย
รักเอาใจ
ไม่ใช่
เหลือ
ใส่แบบเด็กๆไงอุงอิงน่าจะขึ้นเป็นคนที่สองตามครับในอนาคตครับ
หนูรู้จักได้ไงอ่ะหนูรู้จักพรทิพย์ได้ไง
เพราะเพราะว่า
อายุก็เยอะกว่าพ่ออีกนะ
ผมรู้จักเพราะว่าผมไปดูคลิปแบบนางงามจักรวาลมั่งครับ
<laughs> หนูรู้จักได้ไง โอ้
อ๋อน้องเขาดู
อ๋อ
คือจะเป็นพรทิพย์คนที่สองครับอุ๋งอิงอะครับ
โอ้ฮะ
เออ
โอ
พี่อุ๋งอิงครับ
เดี๋ยว
้น่ารักจัง
เป็นลูกเจ้าเนาะ ความคิดเพื่อน
เออ
คิดดีมากเลยน้องคิดบวก
เดี๋ยวพ่อเอาสีนี้ดีกว่ามั้ง
น้องคิดบวกมากเลยน้องพร
ตัวนั้นเป็นเป็นไซส์ของเด็ก
อ๋อเด็กเด็กบ่ครับ
ครับตัวนั้นเป็นของเด็ก
อ๋อสีสีนี้งาม
สีแดง
อืม
ใช้เด็ก
เอ้ยใส่ใหญ่ผู้ใหญ่มีบ่ครับสีนี้ ของผมผมใส่สีสีใส่ L
เกิดวันอังคาร
ได้ของดีแล้ว
อันนี้พิสูจน์ให้แบบคนในโรงงานพ่อรู้ไงว่าผมเป็นลูกที่ดีของพ่อไงครับ
อืม
ครับผมพ่อเขาไม่ได้ว่าอะไร ให้เป็นเด็กดี